วิธีการสร้างเพจนะคะนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าเพจ จะมีคำว่าสร้างใหม่ ตั้งชื่อเพจ ตั้งชื่อเพจก็ควรตั้งชื่อที่คิดว่าลูกค้าจะ search แล้วเจอค่ะ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่เครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็จะเยอะ แต่ก็แล้วแต่เราว่าจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ว่าสำหรับเพจนี้ก็จะใช้ชื่อจะเน้นตู้แช่นะคะ ใช้คำว่าตู้แช่ ตู้แช่ แล้วก็เว้นวรรคค่ะ แล้วก็เครื่องใช้ เว้นวรรคให้มันเป็นคนละคำ เผื่อลูกค้า search คำว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ขึ้นเพจเรา search คำว่าตู้แช่ก็ขึ้นเพจเราค่ะ ผ่อนผ่อนได้ แล้วก็ไม่เช็คเครดิตผ่อนไม่เช็คเครดิต ถ้าใครจะใส่ชื่อข้างหลังเป็นชื่อตัวเองก็ได้นะคะ กับไม้กับกุ้งอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ บายกุ้งอย่างนี้ก็ได้ เพื่อให้เราเอ่อมีตัวตนเป็นชื่อเราอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้แบบนี้เฉยๆก็ได้ โหมดเครื่องใช้ไฟฟ้า มีเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เลือก อธิบายตัวเอง คำอธิบายตัวเองมันจะไปขึ้นตรงข้างหน้าเพจหลังจากที่เพจเสร็จแล้วนะคะ เป็นข้างล่างแล้วก็จะอธิบายตัวเองว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างนี้ก็ได้ แอร์ ตู้แช่ แอร์ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นที่เราพิมพ์เราอยากบอกอะไรอีกพิมพ์ตรงนี้ค่ะตู้แช่ แอร์ เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า ทีวี ผ่อนง่าย สบายกระเป๋า อ่ะผ่อนง่าย อนุมัติง่าย ดึงดูดก่อน อนุมัติง่าย ทำสัญญาถึงที่ แล้วก็ส่งฟรี ลูกค้าชอบถามว่าส่งฟรีไหมคะ ส่งฟรีถึงบ้าน แล้วก็เพื่อความสบายใจลูกค้าก็ใส่คำว่าไม่มีการโอนมัดจำเนี่ยเราพิมพ์ไปก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมคะ ข้างล่างตรงนี้ ข้างล่างนี้ นะคะสิ่งที่เราอยากบอกข้างบนคือชื่อเพจนะคะ นี่ก็ ไม่มี การ โอนมัดจำ เพราะลูกค้าเขาจะเคยเจอแบบว่าต้องโอนมัดจำก่อนโดนหลอกเขาก็จะกลัวแต่ถ้าเราทำแบบนี้ เขียนบอกเขาแบบนี้เลยค่ะเขาก็จะได้สบายใจ อ่ะ เสร็จแล้วก็ ไปที่คำว่า สร้างเพจ จะใส่เบอร์โทรไปด้วยก็ได้นะคะตรงนี้ข้างล่างเนี่ย นี่เขาก็จะให้หน้าต่อไปนะคะพอเราสร้างเพจเขาก็จะให้เราทำหน้าต่อไปก็ทำตามเลย อันนี้เว็บไซต์ไม่มี หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์เราต้องเลือกตรงนี้เป็น ประเทศไทยนะคะ ศูนย์เก้าเก้า อ๋อไม่ต้องใส่เลขศูนย์นะคะ เก้าเก้า ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งสอง ศูนย์แปดศูนย์สองเบอร์โทร อีเมลถ้ามีก็ใส่นะคะตำแหน่งที่อยู่อยากให้ลูกค้ารู้ไหม ถ้าอยากให้รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ใส่เชียงเซา รหัสไปรษณีย์ถ้าจะใส่ก็ก็ถ้ารู้ก็ใส่ถ้าไม่รู้ก็ เวลาเปิดปิด เปิด ตลอดเวลาแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าเปิดกี่โมงกี่ยามอะไรเราก็ใส่เข้าไปแต่ของเราก็คือเปิดตลอดเวลา จะตอบลูกค้าตอนไหนก็ได้ เห็นปะเขาจะบอกว่าคุณภาพของเพจต้องปรับปรุง คือข้อมูลมันยังไม่สมบูรณ์มันก็จะขึ้นแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่รูปใส่อะไรนะคะก็ถัดไปก่อนถัดไปถัดไปก่อน อ่ะ ตรงนี้ให้ใส่รูป ใส่รูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ก็คือกลมๆ รูปหน้าปกก็คือข้างหลัง background นี้ค่ะ เรามาใส่รูปโปรไฟล์ โปรไฟล์ก็เลือกจาก จากเนี่ยค่ะ จากอัลบั้มเนาะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวคุณจะใส่โปรไฟล์เป็น เป็นตู้แช่ก็ได้ เป็น อ่ะ เป็นไทโปก่อน สมมตินะ แต่มันก็จะโปรไฟล์แบบนี้กันเยอะไง ถ้าทุกคนเลือกเอาเป็นโอ้นะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วก็หน้าปก อันนี้คือเราก็จะมาเลือกรูปจากในเครื่องนะคะ อันนี้กุ้งจะใช้เครื่อง อ่า ใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าใช้คอมตั้งโต๊ะก็ได้นะคะ มันจะ มันจะสะดวกกว่า ข้างหลังเราจะใส่รูปนี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวกุ้งเลือกรูปไว้ รูปนี้ก็ได้ค่ะ รูปข้างหลัง อยาก อยากบอกอะไรเขา อยากบอกว่าอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวกุ้งจะใส่อันนี้ เลือกขึ้นแบบนี้ ก็จะขึ้นข้างหลังอย่างนี้ค่ะ เราก็บอกอยู่แล้ว อันนี้ โปรไฟล์ กลมๆ ถ้าเราไม่เอา ไม่เอารูปนี้ เปลี่ยน ลบนะคะ แล้วก็เพิ่มรูปโปรไฟล์ ก็เด้งมาให้เราเลือกว่าเราจะเลือกตรงไหน รูปอะไร เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็น เป็นตู้แช่ ก็จะเป็นรูปตู้แช่ แล้วก็มี อ่ะ ถัดไปเขาให้ทำอะไร เพิ่มปุ่มดำเนินการ ดูซิมีปุ่มข้อความหรือยัง ถ้ามีปุ่มข้อความก็บางที่ก็จะเป็นโรงแรมหรือเป็นอะไรเขาจะให้จองเลยเช็คอินอะไรพวกเนี้ย ก็ใส่เข้าไปแต่ว่าของเราเป็นขอให้ส่งข้อความ ตรงนี้ถ้าไม่จะไม่ไม่ต้องไปกดเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะยาก เดี๋ยวมันให้เชื่อมต่อ What WhatsApp เรากดแค่นี้พอค่ะ มีปุ่มข้อความ แล้วก็ถัดไป เสร็จแล้วปุ่ม แล้วก็บันทึก เห็นไหมคะ จะเป็น เป็นรูปร่างหน้าตาของเพจแล้ว แล้วก็มาดูฝั่งซ้ายสุดว่าเขาให้ทำอะไรต่อ เขาให้ถัดไปค่ะ เอาถัดไป ตรงนี้ข้ามไปนะคะของ WhatsApp ที่กุ้งบอกเมื่อกี้ข้ามไปไม่ทำเชิญเพื่อนเราจะกดเชิญเพื่อนไหมเคยเห็นไหมคะที่แบบเพื่อนเด้งมาให้เรากดถูกใจเพจค่ะก็เชิญเชิญไปได้เลยค่ะจะได้มีคนกดถูกใจเพจเยอะๆเราเชิญไปก่อนเขาจะกดไม่กดก็ก็แล้วแต่เขาค่ะนี่มีเพื่อนทั้งหมดสองร้อยสามสิบสี่คนกดเลือกทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็กดส่งคำเชิญคุณภาพของเพจก็ขึ้นอยู่กับคนที่มากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเห็นไหมคะคุณภาพของเพจก็ดีแต่ยังไม่ได้ดีที่สุดเราก็ไปดูว่าต้องทำอะไรต่อได้ไปตรงนี้ก็เรียบร้อยอันนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะการแจ้งเตือนของเพจเขาจะตรงนี้อีเมลทางการตลาดโปรโมชั่นเพจของคุณอันนี้ไม่ไม่ไม่เอาก็ได้ค่ะปิ้งเนี่ยค่ะก็จะเป็นเพจแหละเป็นเพจของเรา